มันเป็นประเด็นเนี่ยที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องขออนุญาตที่จะอ่านด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวสารกันสักนิดนึงจ้า อันนี้นะคะจะเป็นการแถลง นะคะของทางสภาไม่ใช่ไม่ใช่ของสภาของทางสำนักข่าวนะคะ The Standard เนี่ยแหละเขาได้ ออกมาประกาศนะคะเขาบอกว่ายุติ ร่วมงานทันทีสั่งระงับรายการไอดอลวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่าจากการที่สื่อสังคมออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างนั้น ทางบริษัทนะคะ The Standard เนี่ยในฐานะของผู้ผลิตรายการใดๆในโลโก้ อ่ะไม่ใช่สิ ใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์ ขอเรียนแจ้งว่าบริษัทเนี่ยได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวแล้วแล้วก็ได้มีการสอบถามข้อเท็จจริง กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นการภายในอย่างเร่งด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีข้อสรุปแล้วก็มาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยุติการเผยแพร่รายการใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์โดยจะมีผลทันที สอง ระงับการเผยแพร่เนื้อหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลดังกล่าวในทุกช่องทางโดยมีผลย้อนหลังไป จนถึงปัจจุบันทันที นะคุณดูแล้วกันเพราะว่ามิถึงได้บอกว่ารุนแรงมากเลยนะเพราะว่าคือคนเนี้ย เขาเป็นไอดอลวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบเลยคุณจะเห็นอยู่บนหน้าจอนะคะก็คือ คุณอาจณรงค์เดี๋ยวเราขออ่านนิดนึงคุณอาจณรงค์นะคะหรือว่าคุณป๋องแปงจันทมาศ เป็นนักเขียนเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นักวิทยาศาสตร์ด้วย แต่คุณรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันนี้ ข่าวสารของเขาบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ถูกลบออกไปบางส่วนนะอย่างอย่างอย่างในเคสเนี้ยอันนี้เป็นเว็บไซต์นะคะของทางอะไรเอ่ย ของทางกสศ นะคะเพราะ ทุนการศึกษาจึงค้นหาอาชีพ นักศึกษาวิทยาศาสตร์จนเจอคุณรู้ไหมคะว่า ลุงเนี่ยได้ตามไปดูปรากฏว่า ข้อมูลตามเว็บไซต์พวกนี้มันถูกลบทิ้งไปแล้วก็แสดงว่า ผู้ชายคนนี้กระทำความผิดจริง ทำให้เห็นไหมคะว่าตามเพจพวกนี้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ลบข้อมูลของคุณป๋องแปงหรือว่าคุณอาจวรงค์ไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับคล้ายๆว่าอับอายอะว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นคุณดูนะคะว่าเป็นคดีความที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าความผิดของเขาคืออะไร แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่คือโดยส่วนตัวมี่ไม่ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนนะ แต่ว่าเท่าที่เราอ่านดูคร่าวๆเนี่ยคือ ผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นนักวิชาการนะคะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรประมาณนี้แล้วก็มีชื่อเสียงพอสมควร แล้วเขาก็ไปจัดรายการภายใต้เนี่ยแหละ ของทางบริษัท อ่า The Standard เนี่ยแหละ ทีนี้มันมีคนออกมาแฉ นะคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าสิ่งที่มันน่าแปลกก็คือ เขาออกมาแฉแล้วเขาก็พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครๆก็รู้ถึงพฤติกรรมผู้ชายคนนี้ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือในเมื่อคุณรู้แล้วแต่ทำไมคุณยังปล่อยให้เขาลอยนวล ถูกไหมคะเขาเขายังย่ามใจแล้วเขายังทำแล้วสุดท้ายแล้วก็มาก่อคดีอะไรลักษณะแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนในสังคมเนี่ยออกมาด่า นะคะว่าเอ้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณก็ปกปิด พฤติกรรมของ คนคนนี้นะสิในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วทำไมคุณไม่ออกมาพูดคุณคุณปกปิดทำไม จนพอวันนี้เรื่องมันแดงออกมาเนี่ยมีหลายๆเว็บไซต์เลยเห็นไหมคะว่า อ่าเขาเขาไปลบข้อมูลของคนคนนี้เรียบร้อยแล้ว นะโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันสักนิดนึง หลายๆคนนะคะตกใจมากเลยทีเดียวว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า ว่าคนนี้จะกล้าขนาดนี้มาดูกันนิดนึงนะคะบอกว่า อันนี้เป็นของสื่อมติชนนะคะเขาบอกว่า จากกรณีที่หญิงสาวรายหนึ่งนะคะได้มีการโพสต์ถึงบุคคลในแวดวงวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งเป็นไอดอลของหลายๆคนเลยว่ามีพฤติกรรมในการคุกคามทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ โดยเบื้องต้นเนี่ยไอดอลวิทยาศาสตร์รายนี้เนี่ยได้มีการกระทำ ลักษณะแบบนี้กับผู้หญิงหลายๆคนเลยจึงได้ตัดสินใจออกมาโพสต์เตือนภัย โดยมีการตั้งคำถามแล้วก็ อยากที่จะให้ได้รับความยุติธรรมระหว่างผู้กระทำความผิดกับผู้เสียหายด้วยรวมถึงอยากให้สังคมได้ตั้งคำถามถึงข้อเท็จจริงด้วย ทั้งพยานทั้งผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ผู้เสียหาย เขาบอกล่าสุดนะคะทาง The Standard เนี่ยได้ออกมาแถลงการเพื่อที่จะยุติแล้วก็ระงับการเผยแพร่ รายการใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ซึ่งไม่ได้อ่านไปแล้วเนาะก็คือเอาง่ายๆว่าสอบสวนแล้วเป็นเรื่องจริงก็เลยยุติ บทบาทอะไรประมาณนี้ นะซึ่ง รายละเอียดก็ได้มีตามนั้นแหละ ต่อมานะคะมาต่อกันเขาบอกว่า หนึ่งกับสองมีอ่านไปแล้วเนอะก็คือยุติการเผยแพร่รายการสองก็คือระงับเนื้อหา ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้ทั้งหมดเลย สามนะคะก็คือยุติการร่วมงานกับบุคคลดังกล่าว สี่สำหรับพนักงานที่ได้รับผลกระทบนะคะบริษัทก็จะให้ความสำคัญ สำหรับสภาพจิตใจแล้วก็มีมาตรการในการเยียวยา อย่างรอบด้าน นะคะก็คือคล้ายๆว่าพร้อมที่จะเยียวยาแล้วก็ support ในฐานะที่ไปดึงผู้ชายคนนี้มาทำงานแล้วก็เกิดผลกระทบกับผู้หญิงรอบข้างอะนะ อืมเขาบอกว่าห้า หากมีประเด็นใดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการกฎหมายนะคะบริษัทพร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง แล้วก็บอกว่า The Standard เนี่ยยึดถือหลักการเกี่ยวกับการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างแน่นอน และไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำที่ส่งผล กระทบต่อผู้ที่ถูกกระทำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจในทุกรูปแบบเลย ทั้งนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยก็อยู่ภายใต้กรอบของธรรมาภิบาลที่ดีมีความโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างแน่นอน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเคารพต่อสิทธิมนุษยชนอย่างแน่นอนกล่าวคือบริษัทเนี่ยมีนโยบายในการสนับสนุน แล้วก็เคารพป้องกัน สิทธิมนุษยชนโดยการปฏิบัติต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพนักงานชุมชนสังคมรอบข้าง เขาเรียกว่าเป็นไปด้วยความเคารพในคุณค่าของความเป็นมนุษย์อย่างแน่นอน นะคะก็ชัดเจนมากเลย อืมนะคะว่าผู้ชายคนนี้นะคะก็เรียกว่าเสียชื่อเสียงเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะว่า มันมีข่าวเพิ่มเติมนะคะว่าคุณจิรนันท์พิตวีชานะคะได้ออกมาโพสต์นะคะบอกว่า เรื่องวงในเนี่ยเขารู้ถึง นิสัยของผู้ชายคนนี้มานานแล้ว นะคะแล้วก็ตกใจมากเลยว่าเหยื่อเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคำถามก็คือสังคมได้ตั้งคำถามว่า อ้าวแล้วคุณจิรนันท์พิทวีชาเนี่ยในเมื่อคุณรู้ นะคะแล้วคนในวงการแวดวงวิชาการเนี่ยรู้แต่ทำไมทำไมยังปล่อยให้เขาลอยนวลจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ไงถูกไหมในเมื่อคุณรู้ว่าสอดอก็เป็นแบบนี้ทำไมคุณปล่อยให้มีเหยื่อเพิ่มขึ้นอีก นะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณ จิรนันท์พิทวีชาเนี่ยได้ออกมา โพสต์นะคะบอกว่าอย่าให้ผู้กล้าเนี่ยส่งเสียงโดดเดี่ยว เขาบอกว่าคนวงในเนี่ยเขารู้เรื่องไอดอลคนนี้เนี่ยมานานแล้วนะคะแล้วเหยื่อเนี่ยเพียบเลย ก็มาดูกันนิดนึงเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเหยื่อเยอะมากมาย เขาบอกว่า ต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากคนที่ใช้ Facebook คนหนึ่งนะคะได้โพสต์บอกว่าบุคคลในแวดวงวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งเป็นไอดอลของหลายคนเนี่ยมีพฤติกรรมในการคุกคาม นะคะเราก็บอกว่าเราซึ่งเป็นผู้โพสต์เนี่ย ผู้โพสต์นะจึงได้ตัดสินใจที่ออกมาโพสต์เตือนภัยแล้วก็มีการตั้งคำถาม กับเรื่องนี้ถึงความยุติธรรมด้วยนะคะก็คือต้องการให้ได้รับความเป็นธรรม เขาบอกว่าทางด้านของจิรนันท์พิ พิจปีชาเนี่ย ซึ่งเป็นกวีซีไรส์นะคะในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้ออกมาเน้นย้ำเลยนะคะบอกว่าอยากจะออกมายืนเคียงข้างผู้หญิงที่เป็นเหยื่อ แล้วก็บอกว่า ยอดไลค์แค่ฉากหน้า แต่ลับตาเนี่ยคือวายร้ายเลยทีเดียวก็แสดงว่าคุณจิรนันท์เนี่ยกำลังจะบอกว่าตัวเองนั้นก็ได้รับรู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมในการคุกคามมาโดยตลอดอ้าวคำถามแล้วทำไมคุณไม่ออกมาบอกสังคม นะคุณยังปล่อยให้เขาทำเยอะแยะขนาดนี้เลยหรือ นะซึ่งทาง บทความเนี่ยก็ยังว่าต่อไปนะคะบอกว่านึกว่า Apple เนี่ยมันพิสูจน์แรงโน้มถ่วงของนิวตันที่แท้มันคือ Apple พิษนะคะแล้วก็มีการปลิดชีพสโนไวท์เลยด้วยซ้ำ อย่าปล่อยให้คนที่กล้าส่งเสียงต้องโดดเดี่ยวหรือว่าถูกซ้ำเติมด้วยโจ๊กเละๆหรือว่าคำถามดราม่าบ้าบออะไรขอให้กำลังใจลูกผู้หญิงด้วยกัน เหยื่อเคราะห์ร้ายนะคะที่กำลังจะกลายเป็นนักต่อสู้เพื่อกู้ศักดิ์ศรี ยอมพลีชีพเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำรอยตามมา จริงๆแล้วเนี่ยคนวงในเขารับรู้ถึงพฤติกรรมของไอ้นี่เนี่ยมันมาเป็นปีแล้วแต่ที่คาดไม่ถึงก็คือไม่คิดว่ามันจะเป็นนักล่าขนาดนี้นะคะแล้วเหยื่อสาวๆเนี่ยจะเยอะแยะขนาดนี้ เขาบอกว่าสืบเนื่องมาจากการที่แทนไทยได้มีการโพสต์ แชร์เอาไว้เมื่อวานนี้เดี๋ยวเราคลิกตามไปดูนิดนึง นะคะว่าคุณแทนไทยในที่นี้เนี่ย คือใครนะคะบอกว่าคุณแทนไทยประเสริฐกุล เขาได้โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่ทักกันเข้ามาว่าทำไม ไม่อยากจะกลับไปร่วมงานกับคนคนนี้อีก ทั้งท่านที่ว่าเคยสนิทกันมากเรื่องทำนองแบบที่น้องคนนี้ที่ได้ออกมาแฉเนี่ยก็คือหนึ่งในเหตุผลหลักครับ อยากจะส่งต่อให้น้องๆที่เคยหลงแล้วก็เคยปลื้มเขาอยู่เนี่ยได้รับทราบโดยทั่วกันเลย น้องเจ้าของโพสต์คนนี้เขาผ่านความเจ็บปวดมามากมาย แต่ก็ยังคงเข้มแข็งแล้วก็กล้าหาญในการออกมาพูด ไม่ให้มีใครเนี่ยต้องเจ็บตัวแบบตัวเองอีก สิ่งที่ผมทำได้น้อยนิดเนี่ยมีเพียงแค่ช่วยแชร์แล้วก็สนับสนุนน้องเขาอย่างเต็มที่ ถ้าใครสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถ inbox มาหาผมได้เลยครับ จริงๆ คนใกล้ตัวทุกคนเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเนี่ยใจบางและผมเนี่ยไม่ชอบยุ่งเรื่องดราม่าเลยให้ตายเถอะ แต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ นี่แค่กดแชร์ยังรู้สึกประหม่าอยู่เลย แต่เอาละผมพร้อมที่จะสนับสนุนน้องเขา ก็คืออ่าคุณแทนไทยเนี่ยน่าจะเคยเป็นคู่หูของเขานะคะ เรียกว่าพอรับรู้ถึงเหตุการณ์เนี่ยก็คือเลิกคบกันไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเราย้อนไปดูอ่าคุณอะไรเนี่ยคุณพระคุณปลายฝนเนาะน่าจะชื่อคุณปลายฝนเนี่ยแหละ โอ้หน้าตาน่ารักมากนะคะ คุณปลายฝนเนี่ยได้โพสต์เอาไว้เนอะที่ คุณรู้ไหมคะว่าคุณปลายฝนเนี่ยเขาเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นคนที่ร่วมงานในอ่า The Standard ด้วยด้วยกันเนี่ยแหละ แสดงว่าเขาอาศัยเอ่อจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ต่างอะไรกับปูอัดไหมไม่ได้ต่างอะไรกับปูอัดหรือว่าเอ่อชื่ออะไรนะ คุณแจ้ ก็คือทำงานด้วยกันอาศัยความใกล้ชิดนะคะ แล้วก็เออไปไปคุกคามเขาอะไรประมาณนี้เอ่อเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนิดนึงนะ คุณปลายฝนเนี่ยได้โพสต์นะบอกว่า ตัดสินใจอยู่นานเลยว่าจะออกมาพูดดีไหมถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และพบว่าการออกมาพูดเนี่ยมันจะช่วยเซฟน้องๆ หรือว่าคนรอบตัวได้เยอะมาก หลังจากที่เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น เราเอาแต่โทษตัวเองมาตลอดเลย รู้สึกว่าตัวเองนั้นผิด แล้วก็ไร้ค่า แล้วก็ร้องไห้ทุกวันเลย สภาพจิตใจเนี่ยพังไม่รู้จะพังยังไง ผ่านการต่อสู้กับจิตใจตัวเองมาอย่างหนักมาก โดยแอบคิดว่าเคสของตัวเองเนี้ยน่าจะหนักมากที่สุด เพราะอดทนกับเขามานานกว่าคนอื่นๆ จากคำพูดที่ว่า พี่ยอมใจเธอเลย เธอเนี่ยเป็นเด็กที่อดทนกับพี่ได้นานที่สุดตั้งแต่พี่เคยเจอมาเลยทีเดียว เพิ่งตาสว่างและค้นพบความจริงจากพี่หลายๆคนรอบตัว เราเนี่ยมองคนผิดมาโดยตลอด พี่ๆในวงการวิทย์ ชี้ให้เราได้เห็นถึงความผิดปกติของผู้ชายคนนี้ เราเนี่ยสอบถามน้องๆพี่ๆในวงการที่มีชื่อเสียงหรือว่าอาจารย์หลายคนก็ได้ค้นพบคำตอบที่น่าตกใจในรูปแบบเดียวกันเลย เราไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้กับผู้หญิงได้มากขนาดนี้ อยากจะเซฟความรู้สึกน้องๆที่เคยเจอเรื่องราวอันโหดร้ายรุนแรงด่าทอต่อว่าให้อาย ถูกลดทอนศักดิ์ศรีแล้วก็ลดทอนค่าความเป็นมนุษย์ ถูกลดทอนความมั่นใจของตัวเองหรือว่าอัตลักษณ์ของเหยื่อ ให้ รู้สึกว่าไม่เหลือความเป็นคน จนกระทั่งนำไปสู่ความซึมเศร้าหรืออาจจะไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ เราพบว่ามีผู้หญิงหลายคนที่โดนแบบนี้หรือโดนเหมือนกับเรา ผู้หญิงบางคนรู้สึกว่าตัวเองนั้นโดนคุกคามทางร่างกายจิตใจ โดยการทักไป จีบนะคะทักไปโทรหา ในเวลากลางคืนทุกวัน รวมถึงรุ่นพี่ในคณะของเราและคนอื่นๆหลังไมค์ว่าก็โดนด้วยค่ะ แม้กระทั่งเหยื่อที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำโอ้โหนี่ตกใจมากเลยนะ เขาบอกว่าเราเพิ่งได้รู้ความจริงในปีนี้เลยแล้วพยายามเก็บข้อมูลแล้วทบทวนอย่างหนัก พยายามที่จะถามเขาว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าคุณได้ทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ก็กลับไม่ได้รับคำตอบที่ตรงไปตรงมาแถมยังมีการบ่ายเบี่ยงปกปิดและบิดเบือนความจริงกับตัวเรา เราอยากจะเตือนน้องๆหรือคนรอบตัวจริงๆค่ะว่าคนคนนี้เนี่ยมาในรูปแบบของไอดอล คนฉลาดคนที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เป็นคนที่พูดจาน่าฟังแล้วก็มีหลักการแม้แต่เด็กโอลิมปิกหรือว่าเด็ก เด็กโอลิมปิกหรือว่าคนที่เป็นระดับด็อกเตอร์ นะแบบระดับแบบปริญญาเอกหรือแม้กระทั่งอาจารย์หลายๆคนก็ยังมองเขาไม่ออกเลยด้วยซ้ำผู้ชายคนนี้ เขาบอกว่า มีพี่ๆเนี่ยมาคุยกับเราแล้วมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือโดนเขาเล่นงานแล้วก็จิตใจเนี่ยพังกันไปเลยทีเดียว เขาบอกว่าเราเนี่ยยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงจากที่เป็นคนรักแล้วก็ปกป้องเขามาโดยตลอด จนมารู้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีและเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำ เราเนี่ยยังไม่เจอเหยื่อที่เคยเจอผู้ชายคนนี้ขอขอหรือว่าล่วงละเมิดนะคะแต่เรานั้น ไม่เจอไม่ได้แปลว่าจะไม่มีเพราะว่าขนาดคนที่เจอเคสเหมือนเราเนี่ยยังกลายเป็น คนที่มีภาวะ พี ดี อ่ะขอขออภัยนะคะ พี ที เอส ดี นั่นก็คือเป็นอาการที่เราเนี่ยเคยปากสั่นตัวสั่น แล้วพูดว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วเหมือนเป็นคนบ้าอยู่พักหนึ่ง หลังจากที่โดนแก๊สไลท์นะคะก็คือ โดนกระหน่ำโทรมา คล้ายๆว่า โดนกดดัน โดนปั่นหัว ให้เหยื่อหรือว่าผู้หญิงคนนี้ รู้สึกว่าตัวเองนั้นน่ะเป็นคนผิดซะเอง นะคะก็คือ หลังจากที่โดนทำร้ายหรือว่าเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโดน พูด ทำให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนผิดแทนที่ว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนผิด เขาบอกว่าผู้หญิงบางคนต้องหนีและกลัวเขากลายเป็นฝันร้ายไปตลอดชีวิตเลย สำหรับเรานี่คือรู้จักและสนิทสนมกับเขามานานผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นคนฉลาดมาก เขารู้ว่ากฎหมายอะไรไม่สามารถเอาผิดเขาได้เขาจึงเลือกที่จะทำร้ายจิตใจเหยื่อในรูปแบบนี้ และรู้ดีว่าเขานั้นไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำเลยแม้แต่น้อยไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่ ไม่ไม่มาต่อจนกระทั่งถึงบัดนี้ เราเนี่ยในฐานะที่เป็นสื่อเราอยากจะออกมาบอกเรื่องนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจ และเพื่อความยุติธรรม อยากให้หลายๆองค์กรได้ตรวจสอบพฤติกรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของผู้ชายคนนี้ คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ถึงการวางตัวไม่เหมาะสมระหว่างอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์หรือว่าการคุกคามจุดๆๆนะคะแล้วก็จิตใจด้วย การควบคุมการหลอกใช้การด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายกับเยาวชนแล้วก็ผู้หญิงด้วยซ้ำบอกว่าเป้าหมายของเรานั้นเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เขาติดคุกหรืออะไรนะคะการติดคุกเนี่ย แต่ไม่ได้สำนึกผิดก็ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย เป้าหมายของเราคืออยากเห็นสังคมให้บทเรียนกับเขาจนเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปว่า ไม่ควรทำแบบนี้กับใครเราเชื่อว่า ตัวเราเองแล้วก็สังคมจะให้โอกาสสามารถให้อภัยได้แล้วก็เดินหน้าต่อกัน สุดท้ายนี้เราอยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่คอยอยู่ข้างๆ support เรามาโดยตลอดที่ช่วยปลายผ่านความยากลำบากไปได้ เราโชคดีที่อยู่ในสังคมที่แข็งแรงมากก็เลยสามารถฟื้นกลับมาได้ไวมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็ถือว่าตัวเองนั้นเติบโตขึ้นมากแล้วค่ะ เราอยากเป็นเสียงเล็กๆที่ได้ออกมาพูดถึงความจริงที่เกิดขึ้นและอยากฝากแชร์เพื่อเตือนภัยนะคะน้องๆหรือใครที่เจอแบบนี้สามารถทักมาได้ที่ปลายฝนเลยค่ะ นะคะ ก็รุนแรงมากนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาโลดแล่นอยู่ในช่องที่เป็นช่องประชาธิปไตยด้วยอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าปัจจุบันนี้มันมันเล่นกันขนาดนี้เลยนะ อาจารย์ป๋องแปงบ้าบออะไรเนี่ย คือคุณลองไป search หาได้เลยตามเว็บไซต์พวกนี้คือลบข้อมูลเขาทิ้งหมดแล้วนะ คือมี่จะบอกว่าผู้ชายคนนี้คือเขาอุกอาจมากเลยนะ เขากล้าที่จะทำอย่างเงี้ยโดยที่ว่าเขาเขาไม่คิดว่าเรื่องราวของเขาจะโดนแฉอย่างนั้นเหรอ อืมก็ เดี๋ยวนะคุณอะไรเนี่ยคุณจรยังมานั่ง เอ่อคุณจรจะมา จะมาทายทำไม ไม่ต้องทายค่ะก็ผู้ชายที่อยู่บนหน้าจอนี่แหละจะทายทำไมคะเออมี่ยังไม่เข้าใจเลยทำไมบางคนยังมานั่งทายชื่อกันอยู่เลยอะทายทำไมอะ ก็ก็เอาหน้ามาให้ดูแล้วไง อืมสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังเนาะ ก็โอเคก็ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเห็นไหมคะว่าเราก็นำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังแล้วเราไม่แน่ใจนะว่าเขาจะสามารถเอาผิดทางด้านกฎหมายอะไรก็คงต้องไปสืบสวนกันต่อไปอะนะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เห็นไหมคะว่าทาง The Standard เนี่ยก็คือปลดเขาออกไปเลยนะคะแล้วก็ลบทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับเขานี่คือเอาออกให้หมด นะคะแล้วก็บอกนะคะว่าถ้าเกิดมีอะไรที่จะช่วยเหลือได้ให้ข้อมูลได้เนี่ย พร้อมที่จะสนับสนุนเพราะฉะนั้นเรามองว่าตอนนี้คือคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยก็น่าจะเป็นคุณปลายฝนละหนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็นคนอื่นที่อยู่ใน The Standard ด้วยนะคะรวมทั้งพวกบรรดาสายวิชาการรุ่นพี่หรือว่าใครที่รู้จักที่เป็นรุ่นน้องอะไรกับเขาเนี่ย ก็ก็เข้าข่ายที่จะโดนด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าร้ายแรงพอสมควรนะเพราะมันมีเยาวชนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีคดีความอะไรด้วย นะคะก็ประมาณนี้เนาะก็ฝ่ายทุกคนช่วยช่วยกันช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยว่าเออเราแทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่าคนที่ชื่อป๋องแปงอาจวรงค์จันทมาศเนี่ยเขาจะเขาจะกล้าก่อคดีขนาดเนี้ย ในขณะที่ว่าตัวเองเป็นไอดอลนะตัวเองเป็นไอดอลวิทยาศาสตร์มีคนฟังเขาเนี่ยเยอะแยะมากมาย หลายๆคนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นเลยบอกแทบไม่เชื่อเลย ว่า ตอนเขาจัดรายการนี้คือดีมาก นะคะแต่ว่าพออย่างเงี้ยแล้วเขาจะไปสู้หน้าใครได้ล่ะ นะก็ฝากทุกคนนะว่าตอนนี้เห็นไหมคะว่า ภัยต่างๆที่มันเข้ามาหาตัวเนี่ย มันมันดูแต่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้อะมันกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงกลายเป็นคนที่มีความรู้ มี เขาเรียกว่า มีมีต้นทุนสูงอะ คือคือปัจจุบันนี้มันมากันแบบนี้แล้วอะมีมีถึงได้แบบว่าโอ้โห ตอนนี้คือสังคมอยู่ยากจริงนะ เพราะว่าคุณคุณต้องระมัดระวังตัวเองไม่อย่างนั้นเนี่ยคนพวกนี้ก็จะ อาศัย ช่องโหว่นะคะที่ที่ได้รับความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยมา มามาทำร้ายตัวคุณ โอ้โหนี้จริงๆเลยนะคือ อันตรายมากนะคะนี่ก็ฝากทุกคนได้พิจารณาเนาะ ถึงประเด็น การคุกคาม